สบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนมื้อนี้เอาใส่กับสิพามาใส่หมอง ตึกเบ็ดอยู่เขื่อนเนาะ ก็พ่อจอมสองคน แต่ว่าทีนี้พ่อจอมยังไปเอาเหืออยู่พุ่นพี่น้อง พูน ไปเอาเหือสิมาใส่หมอง มองก็หลายพี่น้องเอ้ย พิกัดก็อยู่เขื่อนเก็บอ่างเก็บน้ำน้ำยาเนาะ ไปจะได้ไปชมบรรยากาศนำกันถ้าว่าได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ เพราะว่าบางเทื่อก็ค่าใส่หม้องแหน่บ่สร้างถ่ายแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศ กินข้าวกินน้ำบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ อันนี้ก็บ่อนพัก บ่อนเซาเด้อพี่น้องเอ้ย เครื่องของเบ็ดหยังก็เอามาอยู่นี่เนาะมองอันนี้ก็บรรยากาศเนาะ นี่ก็เครื่องอุปกรณ์ เอาผ้าเต็นท์มาหนึ่งนอนสองคน มา เป็นจังได๋สิมานอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้ปลาใหญ่ก็สิถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าพ่อจอมไปเอาเหือยังบ่ทันมาฮอดเทื่อเลยนี่พายลงมาแต่ถึงพุ่นเนาะ ไกลเติบ ตอนนี้ก็ใส่หม้องแล้วแหละพี่น้องใส่หม้อง ใส่เบ็ดปลาไว้บัดนี้นะ นี่พ่อจอมก็ดังไฟปิ้งซีน ปิ้งปลาอยู่เด้อนี่ลงเบ็ดไว้พี่น้องเอ้ย สิมานบ่หรือบ่ล่ะ ไปดึงนำกันเนาะ นี่อันนี้ก็ พ่อจอมปิ้งซีน สบายดีนะติ ส่งเอาใส่ <laughs> ปิ้งปิ้งซีนกินข้าวแรงบ่
โอเค
โอ้นี่ซีนเฮาก็ปิ้งอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ ลงเบ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ แต่ว่าใส่ลงบ่เบิดเถื่อ เดี๋ยวนี้เพิ่นสิลงสิ่งดิ้วแน่แล้วก็เฮาก็ตึกกระต่อเนาะ ว่าอาหารเฮา มีเท่านี้แหละพี่น้อง ลงไป พูนมองใส่อยู่พุ่นแหละมอง เห็นปอมมองพุ่นเฮ้ยโห เบิ่งปอมติงมาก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 กินไปเอา เยี่ยมโตพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรงแล้วก็ สิตึกเบ็ดก่อน ตึกเบ็ดเดี๋ยวก็ไปยามมองมานี่ บนอยู่บนนอนเฮานี่แหละ อ้าวถ้าติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าสิได้ปลาบ่หรือบ่สิได้
ตัวใหญ่
ตอนนี้ก็นะกินข้าวแรงเนาะพี่น้องไปใส่หมองมาแล้วก็ตึกเบ็ดปลาไว้จะกินข้าวพ่อจอมมาอุ่นเครื่องก่อนจำได้บ่
ๆจำแล้ว
จำหิดจำคล้องได้บ่จำได้เนาะ
เอาเลย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนี่ปิ้งซีนเนาะอาหารก็
มาเด้อกินข้าวเด้ออืม
แซ่บบ่
โอ้โยครับครับ
คักสุดเนาะจำเจ้าที่เจ้าทางก็เด้นี่โศกให้มันหาอยู่หากินเนาะอ่ากินข้าวนำกันเด้อเออในตัวใหญ่ปลากับปลาใหญ่ปลานิลปลาในปลาเพียปลาสวายปลาหัวใหญ่
มันยังปอดเนี่ย
เออ
ยังไม่ได้ปีเลย
ไหนเทมาปลาก็ถือมองเอาใส่กับลูกอ่าที่หัวจอมเนาะอืมอืมปลาลีดนี่ก็นี่พี่น้อง <laughs> อืม
จะมาเกี่ยวมองหัว
แซ่บอยู่เขาก็มีน้ำหวานมาแกมน้ำเนาะผู้ละป้องนะแก้เมื่อยพี่น้องแก้เมื่อยอืมมื้อแรกเขาสิกางผ้าเต็นท์นอนอยู่นี่แหละสองคนพยายามมองก่อนตึกเบ็ดกลางคืนมาจึงมากางผ้าเต็นท์เด็กมาจึงมานอนสิมานบ่สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องโอ้โดนๆได้มาทีนึงเนาะพ่อจอมวันนั้นแหละนอนปลานอนผู้เนาะพักผ่อนหย่อนอารมณ์มาทางน้ำก็มากินปูกินปลาเนี่ยโอ้บ่ได้มาดนเลยเด้เอาใส่ก็เป็นหลายเดือนแล้วบ่ได้มาเราก็มามื้อนี้เนาะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from The top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
สบายดีพี่น้องตื่นมาตอนเช้าก็เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่นี่เนาะพยายามมองก็ได้อยู่ได้ตัวหนึ่งมองปลามองตึกเบ็ดบ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนตึกเบ็ดกลางคืนมันมืดพี่น้องเอ้ยได้ปลาปลาดุกกลางผ้าเต็นท์นอนอยู่นี่สามคนพญาอินกลับไปแล้วเนาะไปการยังสามยังสองคนอยู่นี่กำลังต้มกาแฟเด้จอมตึกเบ็ดตอนเช้าหมานอยู่บ่คืนนี้บ่กินเนาะหนาวโพดว่าซะเดี๋ยวนี้ต้มกาแฟแล้วได้พี่น้องนี่ต้มมีต้มมีจะได้นอนรับดีบ่คืนนี้
โอเคโอเค
รับดีอยู่เนาะ
รับดี
แต่ว่าพญาอินโกนหลายเนาะยามมองก็บ่ถือพี่น้องได้ปลาตัวเดียวมองมุนเบิดมองหัวใหญ่ก็สิได้ปลาเนาะจักปลาหยังถือก็บ่ฮู้หรือว่างูเหลือมฮู้นี่นี่ก็ตึกสิ่งดิวตึกเบ็ดกระต่ออยู่เนาะจะไปเบิ่งผลงานเฮาเมื่อคืนนี้นี่ได้กินอยู่น้อยหนึงแต่บ่มานหลายพี่น้องพอได้กินนี่นี่ปลาดุกคือนี่อู้ตัวใหญ่อยู่เลยนี่พี่น้องพูดได้อยู่ได้อยู่นี่ประมาณสี่ห้าโลนี่แหละตัวนี้นะถือมองใหญ่เฮาเนาะนี่ตัวนี้มันตายแล้วนี่นี่โอ้หัวมันใหญ่เทใหญ่ว่ะถือมองมันมีกระตองโอ้บ่ตายเถอะมันมีกระตองพี่น้องเอ้ยเอาสันไม้พายทับเอาเบ็ดอันนี้บ่กินปลาบ่กินมิดจีดีปลาบ่เขานี่พี่น้องนี่รับบนนอนเฮาอยู่เทิงหั่นเนาะดุนไปอีกก่อนกินมีกินหยังแล้วบ่กินก็สิกลับละพี่น้องเอ้ยเด้อถ้าว่าปลากินก็สิอัปเดตให้เบิ่งคันบ่กินก็สิกลับแล้วคลิปนี้ก็ขอจบไว้เนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าเนาะ
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.